Saramonic SmartMic+ ไมโครโฟนไร้สายขนาดเล็กสำหรับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต รับเสียงได้รวดเร็ว มีย่านการรับเสียงที่กว้าง เสียงดีมีมิติ SmartMic+ เป็นคอนเดนเซอร์ไมโครโฟน รับเสียงแบบ cardioid รับเสียงได้ตั้งแต่ 75-20,000 เฮิรตซ์ น้ำหนักตัวเพียง 40 กรัมเท่านั้น วัสดุทำจากอลูมิเนียมอลลอย ทนทาน แข็งแรง มาพร้อมพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรสำหรับมอนิเตอร์เสียงได้ทันทีอีกด้วย ออกแบบมาให้ใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนได้หลายรุ่น SmartMic+ เป็นพอร์ต TRRS 3.5 มิลลิเมตรใช้งานได้ทั้งกับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตที่รองรับพอร์ต 3.5 มิลลิเมตร SmartMic+ UC เป็นพอร์ตแบบ Type C สำหรับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และ SmartMic+ DI เป็นพอร์ตแบบ Lightning ใช้งานกับ iPhone iPad
When I'm working on a still life shoot, I really like to replicate window lighting. I like a nice broad light source with big, full, rich highlights.
Saramonic SmartMic+ ออกแบบมาให้ใช้งานเมื่อไหร่ก็ได้ ที่ไหนก็ได้ พกติดกระเป๋าไปได้ทุกที่ ช่วยให้การทำคลิปวิดีโอหรือการสัมภาษณ์นั้น เป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้น แต่ยังได้เสียงที่มีคุณภาพชัดเจนอย่างแน่นอน